เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ 36 ข้อความต่อไปนี้ส่วนใดมีลักษณะเป็นบรรยายโวหาร ความจริงแล้วโวหารมีหลายประเภท แต่ว่าโวหารที่ข้อสอบมักจะชอบเอามาออก แล้วก็มีตัวหลอกเนี่ย คือบรรยายกับพรรณนาโวหาร บรรยายโวหารนะมันคือการที่แค่เล่าเรื่องอะ เล่าตามลำดับ เล่าเรื่องว่าให้ครบรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ไม่เห็นภาพแสงสีเสียง บอกแค่ว่าเป็นยังไง ในขณะที่พรรณนา น้องจะอ่านแล้วจะเห็นภาพ แสงสีเสียงหมดเลย เขาจะมีคำบรรยายที่ดูจะเว่อร์ๆอะเนาะ เช่น เสียงดังอึกระทึกคึกโครม อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือพรรณนาใช่ไหม แต่ถ้าบรรยายก็จะเป็นแค่คุยกันเสียงดังจบ น้องไม่ได้เห็นอะไร แต่ถ้าแบบเสียงดังอึกระทึกคุกโครมเลยอะไรเงี้ย อันนี้คือพรรณนา ลองมาดู พนักงานนำหม้อข้าวและอาหารชามแรกวางลงกลางโต๊ะ อันนี้น้องเห็นการกระทำใช่ไหมว่าพนักงานเนี่ยเอาอาหารมาวางกลางโต๊ะ ต้มโคล้งอวดสีส้มอมน้ำตาลของพริกแห้ง ตัดกับสีเขียวสดของใบมะกรูดที่ลอยเต็มชาม อันนี้น้องจะอ่านแล้วจะเห็นภาพต้มโคล้งลอยมาเลยอะว่าแบบอ๋อมันสีนี้นั้นอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือการพรรณนา ปลากรอบเป็นชิ้นพอคำ แทรกอยู่ทั่วไปในชาม ส่งกลิ่นเย้ายวนใจ กลิ่นปลากรอบก็ลอยมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นพรรณนา น้ำแกงหอมกรุ่นขึ้นมาแตะจมูกจนทำให้น้ำลายสอ น้ำแกงหอม กลิ่นเนาะ น้ำลายสอ รสชาติเปรี้ยวเค็มกลมกล่อมกำลังดี ประสานกับรสเผ็ดพอใช้ได้ไม่ถึงแสบลิ้น บรรยายรสชาติ พรรณนา ทำให้เห็นแบบทำให้รู้รสชาติ แสดงว่าข้อที่เป็นบรรยายโวหารโดยไม่มีพรรณนาก็คือข้อที่บอกว่าพนักงานนำหม้อข้าวและอาหารชามแรกมาวางไว้กลางโต๊ะ ก็แค่บอกว่าอ่ะเขามาเสิร์ฟแล้วจบ ไม่มีการพรรณนาอะไรเนาะ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่1ส่วนที่1มีแค่การบรรยายโวหาร สรุป บรรยายโวหารกับพรรณนาโวหารเนี่ยมักจะอยู่ในโจทย์ข้อเดียวกัน น้องจะแยกสองอย่างนี้ได้โดยรู้ว่าบรรยายคือมาจากการเล่าเรื่อง น้องแค่รู้ว่าการดำเนินเรื่องเป็นยังไงบ้าง ในขณะที่พรรณนาเนี่ยจะค่อนข้างใช้คำที่ทำให้น้องรู้ถึงภาพแสงสีเสียงชัดเจน เห็นภาพตามนั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หนังสือดีแต่ยังอ่านไม่เข้าใจ มีคลิปความรู้อธิบายไว้ให้ด้วยนะ โห ดีจุง